ยาพระนางอาซียาเลยท้วงพูดต่อว่าฟิรอูนคุณทำได้ยังไงคนคนหนึ่งเนี่ยเขามีศรัทธาต่อพระเจ้าเขามีศรัทธาเพียงแค่มีศรัทธาอย่างเดียวเขาก็ยังจงรักภักดีต่อท่านน่ะ แล้วท่านไปทรมานเขาอย่างนั้นได้ยังไงคือพระนางมาซิตอเป็นสาวใช้ของฟิรอูนแล้วก็สามีอีกคนหนึ่งตอนหลังสามีเนี่ยถูกจับได้ว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ถูกทรมานอย่างหนักแล้วก็เสียชีวิตไปพระนางมาซิตอเนี่ยมีลูกอยู่5 คนก็ต้องเลี้ยงลูกดูลูกคนเดียวถ้าเกิดว่าจะเกิดอพยพออกจากพระราชวังเนี่ยลางานออกไปไปทำงานอย่างอื่นแล้วจะทำยังไงก็ต้องซ่อน islam เอาไว้ในหัวใจ เชื่อมั่นกับอัลลอฮ์เสร็จเรียบร้อยแล้วอัลลอฮ์ก็ทดสอบนางเปิดเผยวันหนึ่งกำลังหวีผมให้แก่ลูกสาวของฟิรอูนหวีผม หวีมันตกพอหวีมันตกแล้วก็อุทานออกมาบิสมิลลาห์หรืออุทานว่าบอกว่าอัลลอฮ์คนสมัยก่อนใช่ไหมขันตกอัลลอฮ์ หวีตกพอหวีตกปั๊บก็บิสมิลลาห์ ลูกสาวของฟิรอูนฉลาดมาว่าอัลลอฮุอาบีอัลลอฮ์นี่คือพ่อของฉันใช่ไหม พระนางอาซียาไอ้พระนางมาซิตอบอกว่าไม่ใช่อัลลอฮุร็อบบีวะร็อบบุกีวะร็อบบุอาบีกี อัลลอฮ์นั่นแท้ที่จริงแล้วเป็นพระเจ้าของฉันเป็นพระเจ้าของเธอด้วย แล้วก็เป็นพระเจ้าของพ่อเธอด้วย เท่านั้นลูกสาวก็ไปฟ้องพ่อเลย พอลูกสาวไปฟ้องพ่อปั๊บพ่อรู้ จับนางมาซิตอมานี่เลยมานี่จับมัดอย่างดีเลยแล้วก็บอกว่าจะถอยออกจากการ ภักดีต่ออัลลอฮ์หรือไม่ถ้าถอยออกจากการภักดีต่ออัลลอฮ์มาเชื่อฉันเป็นพระเจ้าแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมไม่มีปัญหา พระนางมาซิตอบอกยืนยันเพราะสามีนี่ก็ตายไปแล้วตายไปเพราะโดนฟิรอูนนี่แหละทรมาน ฟิรอูนนี่รู้ว่าพระนางมาซิตอน่ะมีลูกชายอยู่มีลูกๆอ่ะไม่ใช่ลูกชายถ้าลูกชายลูกสาวนี่แหละ5 คนไปจับมาหมดเลย และไอ้คนเล็กเนี่ยยังแบเบาะอยู่เลยพี่น้องอายุประมาณ 6-7 เดือน ยังกินนมอยู่อ่ะพระนางมาซิตอถูกจับมัดเอาไว้ก็เอาไอ้คนเล็กน่ะมาให้มาซิตอเอากอดไว้แล้วกินนมกำลังกินนมอยู่ไอ้4 คนเนี่ยก็ถูกจับ ทหารคนหนึ่งจับไว้คนหนึ่งทหารคนหนึ่งจับไว้คน4 คน มาซิตอ ข้าเองนะรู้นะว่าเองนะรักลูกมากๆถ้าอยากจะให้ลูกรอดชีวิตต้องปฏิเสธอัลลอฮ์แล้วก็หันมาเชื่อข้าเป็นพระเจ้า มาซิตอว่าไม่ พี่น้องรู้มาอะไรเกิดขึ้น ฟิรอูนเอากระทะใบใหญ่ สั่งทหารเอากระทะใบใหญ่แล้วก็เทน้ำมันเนี่ยใส่เข้าไปในกระทะ แล้วก็ฉุดไฟ ทำให้กระทะนั้นร้อนไปด้วยน้ำมันน้ำมันเนี่ยเดือด ตกลงไม่เอาใช่ไหม ก็จับลูกคนโตเนี่ยโยนเข้าไปในกระทะ เดือดพับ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 พี่น้องชักดิ้นชักงอแล้วก็ตายไป ในเวลาไม่ถึงนาทีแหละนะคงตายหมดแล้วก็หงิกไม่หมดเลยแล้วตาย ในการถูกทอดครั้งนั้น อัลลอฮ์พระนางมาซิยานี่ร้องไห้แทบขาดใจ อ้อนวอนว่าอย่าเลยอย่าทำแบบนี้เลย ทำกับตัวเองพอแล้วอย่าทำกับลูกเลยไม่ได้ ฟิรอูนบอกว่าจับลูกคนที่สองมา จับลูกคนที่สองมาในพระนาง มาซิตอนนี่เข่าทรุดเนี่ยพี่น้อง ร้องไห้อย่างมากอ่อนวอน ไม่ถอยออกจาก islam ใช่ไหม ไม่ถอยออกจากการภักดีต่ออัลลอฮ์ใช่ไหม ยังไม่ยอมเลิกบูชาอัลลอฮ์ใช่ไหม จับลูกคนที่สองโยนลงไปอีกพี่น้องก่อนจะโยนกันแน่นอนก็มัดนะ ใส่เข้าไปในกระทะที่มันกำลังเดือดกระทะใบใหญ่พี่น้องคิดดูเนี่ยถ้าภาพตรงนั้นมันปรากฏต่อหน้าเราเนี่ยพี่น้องลองคิดดูสิว่าเป็นวิกฤตขนาดไหน พระนางอาซียะห์ที่เป็นภรรยาของฟิรอูนมองเห็นตลอดถึงความโหดร้ายของฟิรอูนเนี่ยมองเห็นตลอด มาตอนหลังพอเสร็จสิ้นจากการจัดการพระนางมาซิตอแล้วเนี่ย พระนางอาซียะห์บอกทนไม่ไหวแล้วต้องทักท้วง ก็เลยทักท้วงก็เลยความแตกไงว่านางอาซียะห์นั้นเป็นผู้ที่นับถือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลูกคนที่สองถูกทอดจนเกรียม อ้าว แม่นางมาซิตอยังจะเชื่ออัลลอฮ์อีกไหม นางว่าอัลลอฮุอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง จับลูกคนที่สามมาทอดไปอีก จับลูกคนที่สี่มาทอดไปอีกอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพี่น้องต่อหน้าแม่ที่น้ำตาเนี่ยไม่ต้องพูดว่ามันออกมามากขนาดไหน ต่อหน้าแม่ที่ความเสียใจพี่น้องไม่ต้องพูดว่ามันขนาดไหน นางขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้สวรรค์ตรงนั้น พี่น้องรู้ไหมเด็กที่แบเบาะเนี่ยที่อายุ 6-7 เดือนยังกินนมอยู่เนี่ย ทหารจิกหัวกระบาลเนี่ย ลูกเนี่ยน้ำนมยังอยู่ในปากร้องไห้ กำลังจะเอาลูกโยนลงไปในกระทะที่เต็มไปด้วยน้ำมันแล้วก็ถูกทอดไปแล้ว4 ศพนะ อัลลอฮ์ให้เด็กคนนี้พูดได้เด็กคนนี้พูดยังไงรู้ไหมพี่น้องเด็กคนนี้พูดว่ายาอุมมาอิสบิรีฟะอินนะกิอาลัลฮักอัลลอฮ์ให้พูดประโยคนี้บอกว่าโอ้แม่จ๋าแม่อดทนนะแม่อยู่บนความถูกต้องแม่อยู่กับความจริงแล้วอดทนเถอะอีกนิดเดียวเนี่ยคล้ายๆกับว่าเป็นในไรเนี่ยบอกอีกนิดเดียวแม่จะได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนมันก็จับลูกเนี่ยจับศีรษะโยนลงไปในกระทะคนเป็นแม่ไม่ต้องห่วงพี่น้องตรงนั้นเป็นยังไงวิกฤตอย่างที่สุดในชีวิต นางขอต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ ในที่สุดนางก็โดนอะไรนะโดนจับโยนลงไปในกระทะพร้อมลูกๆ5 คนก็อยู่ในกระทะเนี่ยตายไปด้วยกันมีหะดีษบทหนึ่งนะพี่น้องที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ครั้งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขึ้นอิสรอและเมียรอจขึ้นไปยังฟากฟ้าฟาตัตอะลัยรออิฮะตุนฏอยยิบะห์นบีเล่าให้ฟังว่า มันมีกลิ่นหอมอย่างมากกลิ่นหอมเนี่ยพวยพุ่งมาหาฉันและฉันประทับใจกลิ่นหอมตรงนี้เสียเหลือเกินฟะกุลตุยาจิบรีลมาฮาดิฮิรรออิฮะอัตฏอยยิบะห์ฉันก็กล่าวว่าโอจิบรีลเอ๋ยกลิ่นอันหอมหวนตรงเนี้ยมันหอมจริงๆมันเป็นกลิ่นที่สดชื่นแล้วก็ดีจริงๆฉันชอบกลิ่นนี้มากๆมันเป็นกลิ่นอะไรฟะกอละฮาดิฮิรออิฮะตุมาซิตออิบนะติฟิรเอาน์วะเอาลาดิฮากลิ่นเนี่ยนะไอตอนที่ว่าถูกทอดมันกลิ่นไหม้ใช่ไหมกลิ่นนี้เป็นกลิ่นหอมหอมมากๆของพระนางมาซิตอแล้วก็ลูกทั้ง5 คนของนางอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์นี่คือวิกฤตที่เกิดขึ้น ทีนี้เราเองก็เทียบลองเทียบดูซิว่าไอ้ความลำบากที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเวลาเราลำบากปั๊บเนี่ยเราเคยนึกถึงคนเหล่านี้บ้างไหมที่เขาเคยลำ